สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel หากพูดถึงหนังมาเฟียฮ่องกง คนที่เกิดในยุค 90 อย่างผม ก็คงคุ้นหูกับชื่อกูหว่านจ๋าย ที่ตัวหนังประสบความสำเร็จไปอย่างถล่มทลาย แจ้งเกิดดาราชื่อดังหลายต่อหลายคน จักรวาลหนังเรื่องกูหว่านจ๋ายนั้นมียาวนานถึง 6 ภาค และมีภาคย่อยภาคเสริมอีกมากมาย ฉะนั้นก่อนรับชม คลิปนี้ผมขอไลค์สัก 20 ไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพราะช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ผมจะทำคลิปสปอยหนังของจักรวาลกูหว่านจ๋าย เรียงกันออกมาจนครบทุกภาค และแน่นอนวันนี้เราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Young and Dangerous กูหว่านจ๋าย มังกรฟัดโลกภาคที่ 1 หากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อปี 1985 ณ ชุมชนแออัดแห่งหนึ่งในฮ่องกง แหล่งฟูมฟักของเหล่าอันธพาลวัยรุ่น เฉินเฮานานพระเอกของเรื่องในวัยเด็กก็กำลังเตะฟุตบอลกับเหล่าเพื่อนฝูงของเขา เฮานานพลาดเตะบอลไปโดนกลุ่มอันธพาลวัยรุ่นที่กำลังเดินผ่านมา หัวหน้าแก๊งมันมีชื่อว่าอาคุณจำชื่อมันไว้ดีๆเลวที่สุดในเรื่อง ไอ้คุณมันก็หาเรื่องเฮาหนานที่เตะบอลเกือบโดนหน้ามัน มันก็ถ่ายตังค์เฮาหนานและพวกเพื่อนๆบอกให้จ่ายค่าคุ้มครองมา พระเอกของเราก็ไม่ยอม ไอ้คุณมันเลยสาดน้ำโค้กใส่หน้าเฮาหนานแล้วก็เอาขวดโค้กตีไปที่หัว เฮาหนานโมโหเลยจะไปบวกกับมันก็โดนแก๊งของพวกมันรุมกระทืบ ตอนนั้นเองอาปีพี่ใหญ่ที่คุมอยู่แถวนี้ ก็ได้มาบอกอาคุณว่าเบามือกับเด็กมันหน่อย พวกของมันจึงยอมไป จากนั้นอาปีจึงมาบอกพวกเฮาหนานว่า หากพวกเองอยากเป็นคนดีก็กลับไปตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ แต่เฮาหนานกลับบอกกับอาปีว่า พี่ปี ผมอยากติดตามพี่ 10 ปีต่อมาเฮาหนานและเพื่อนๆของเขาก็โตกันเป็นหนุ่มใหญ่ กลุ่มของเฮาหนานนั้นมีทั้งหมดด้วยกัน 5 คน เฉินเฮาหนานเป็นลูกพี่ประจำกลุ่ม คนนี้ชื่อเชาผี คนนี้ชื่อต้าผี คนนี้ชื่อเป่าผี แม่งมีกี่ผีวะ และคนสุดท้ายซาจีหรือไก่ป่า หนุ่มนักรักประจำแก๊ง ตอนนี้เฮาหนานและแก๊งของพวกเขากำลังเดินทางไปทำภารกิจครั้งสำคัญ นั่นคือการไปลอบฆ่าป่าปี้ นักเลงแก๊งคู่อริ เฮาหนานและพรรคพวกคนอื่นๆ ไปแอบสะกดรอยตามดูลาดลาวป่าปี้อยู่ที่โรงอาบน้ำ ส่วนซาจีนั้นเป็นคนนำอาวุธตามมา ขณะที่ซาจีกำลังขึ้นลิฟต์เขาก็ได้เจอกับบาทหลวงคนหนึ่ง และแล้วลิฟต์ก็เกิดค้าง ซาจีทำอาวุธตกลงมาที่พื้น บาทหลวงคนนั้นเห็นก็พยายามกล่อมซาจีให้เชื่อในพระเจ้า เลิกการเป็นนักเลงซะหลวงพ่อเคยผ่านมาก่อน แต่มีเหรอซาจีของเราจะฟัง จากนั้นไม่นานลิฟต์ก็กลับมาทำงานปกติ ทางฟากโรงอาบน้ำตอนนี้เฉินเฮาหนานและพรรคพวกคนอื่นๆ ก็สบโอกาสเหมาะขณะที่ป่าปี้มันกำลังเผลอ เฮาหนานก็ได้ใช้สายไฟรัดไปที่คอของมัน แต่มันก็ดิ้นหลุดออกมาได้ ทั้งสองฝ่ายจึงเกิดการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น ป่าปี้ได้พยายามวิ่งหนีออกจากร้าน เฮาหนานและพรรคพวกก็ตามมาติดๆ วิ่งออกมาซัดกันหนุบหนับอยู่ที่กลางถนน ไอ้ป่าปี้มันพยายามสู้สุดชีวิต ทันใดนั้นซาจีก็ตามมาทัน เขาควักมีดวิ่งตรงมากระซวกเข้าที่พุงของไอ้ป่าปี้ พวกเขาช่วยกันจับตัวไอ้ป่าปี้ไว้ ซาจีก็นำแทงไปที่พุงหลายแผล จนมันนั้นล้มลงไปนอนตายอยู่กลางถนน ถัดมาที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เราก็จะเห็นศพของไอ้ป่าปี้ นอนตัวซีดอยู่บนเตียงกลางห้อง และคนที่มาดูศพของมันนั่นก็คืออาคุณ ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาก็ยังเติบโตอยู่ในสายของอันธพาลอาคุณโมโหมากที่ป่าปี้นั้นถูกฆ่าตาย เพราะนอกจากป่าปี้จะติดหนี้เขาอยู่หลายสิบล้าน ก็ยังเป็นเพื่อนรักของเขาอีกด้วย ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ตบผู้หญิงโชว์ลูกน้อง ต่อมาเราก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมางัดรถและขโมยรถของเฉินเฮาหนานไป วันรุ่งขึ้นเฮาหนานและพรรคพวกของเขาก็ได้เดินทางไปหาพี่ซานนักเลงวัยเก๋าถามว่าเขาเป็นคนเอารถสปอร์ตของเฮาหนานไปหรือเปล่าพี่ซานโมโหที่โดนนักเลงรุ่นใหม่มาหยามเกียรติถึงที่ก็เลยพูดจากวนตีนพวกเฮาหนานเฮาหนานก็เลยเสิร์ฟเมนูยำตีนกูให้พี่ซานและพรรคพวกของมันกินพี่ซานก็บอกอิ่มแล้วจ้าอร่อยจนปากแตกจากนั้นเป่าผีก็สืบจนรู้ว่าคนที่ขโมยรถของเฮาหนานไปเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าซือซือเฮาหนานจึงมาตามหาซือซือที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งเมื่อไปถึงเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนนี้กำลังคุยโทรศัพท์กับเป่าผีลูกน้องของเขาเจรจาขอค่าไถ่รถเฮาหนานจึงไปยืนแอบฟังอยู่ข้างหลังโดยที่ซือซือไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้คือเฉินเฮาหนานจากนั้นเมื่อซือซือวางโทรศัพท์ก็ได้มีใครคนนึงมาตามทวงหนี้ซือซือแต่โชคดีที่ได้เฮาหนานช่วยไว้จากนั้นซือซือเลยชวนเฮาหนานให้ไปรับค่าไถ่รถเป็นเพื่อนเธอเมื่อซือซือขับรถมาถึงที่ซาจีและสมาชิกแก๊งคนอื่นๆก็ยืนรออยู่แล้วซือซือลงมาก็โวยวายเอาค่าไถ่พร้อมกับบอกว่าเธอพาลูกพี่มาด้วยลูกพี่ฉันนี่โหดมากเลยนะฆ่าคนไปแล้ว 9,999 คนซือซือเข้าใจผิดว่าซาจีนั่นคือเฉินเฮาหนานเฮาหนานตัวจริงเลยจับซือซือมัดติดกับกระโปรงหลังรถพาซิ่งขึ้นไปปล่อยไว้อยู่บนยอดเขาสั่งทำโทษให้แดกซาลาเปา100 เข่งวันต่อมาซือซือได้พาลูกพี่ตัวจริงของเธอมาเจ้าพวกนี้มันคือแก๊งเฟยหงจากนั้นพวกของเฮาหนานก็ตามมาโดยมีอาปีลูกพี่ของเขามาเป็นคนเจรจาในครั้งนี้อาปีเจรจากับหัวหน้าแก๊งของเฟยหงจนทั้งสองฝ่ายนั้นตกลงกันได้วันต่อมาเราก็จะพบว่าเฮาหนานถูกอาคุณเรียกตัวมาพบที่ออฟฟิศของเขาอาคุณพยายามซื้อตัวเฮาหนานมาอยู่ในการดูแลของเขาแต่เฮาหนานนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์และกตัญญูต่ออาปีลูกพี่ของเขาจากนั้นเราก็จะเห็นว่าแก๊งเฟยหงเอาซือซือมาถ่ายหนังโป๊ที่ออฟฟิศของอาคุณตอนนั้นเองซือซือก็ไม่ยินยอมแต่ก็ได้เฉินเฮาหนานออกตัวว่าเธอเป็นแฟนของเขาก็ช่วยเธอหนีรอดออกมาได้ซือซือซึ้งใจในเฮาหนานเป็นอย่างมากเธอจึงขอติดตามเฮาหนานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวันต่อมาอาปีได้พาเฮาหนานและซาจีมาพบกับคุณจวงหัวหน้าแก๊งหงซิ่งของพวกเขาคุณจวงได้มอบหมายงานให้เฉินเฮาหนานและซาจีไปเก็บศัตรูของแก๊งคนหนึ่งที่ฝั่งมาเก๊าวันต่อมาเฮาหนานและเหล่าสมาชิกก็ได้ขึ้นเรือข้ามมาที่ฝั่งมาเก๊าเมื่อมาถึงฝั่งมาเก๊าซาจีที่พาแฟนมาด้วยก็ได้ขอแยกตัวออกไปเฮาหนานจึงได้บอกให้มาพบกันพรุ่งนี้ตามเวลาซาจีได้พาแฟนของเขาไปเล่นที่บ่อนคาสิโนแต่แล้วกลับทิ้งแฟนไว้ไปกับผู้หญิงใหม่ที่เขาเพิ่งเจอตอนนั้นเองก็มีชายฉกรรจ์มาลักพาตัวแฟนของซาจีไปซาจีมีความสุขกับสาวมาเก๊าและเหล่าเพื่อนๆของเธอจนลืมเวลาที่นัดไว้กับพรรคพวกเฮาหนานเลยตัดสินใจที่จะไม่รอซาจีเขาได้ขึ้นรถตู้ไปกับพรรคพวกคนที่เหลือเมื่อมาถึงกลางทางก็ปรากฏว่ามีรถบรรทุก2คันขับมาชนปิดหน้าปิดหลังไว้และมีกลุ่มอันธพาลนับร้อยกระโดดลงมาจากรถทำให้รู้ว่ามีใครบางคนทรยศเขาแถมในรถก็ยังไม่มีอาวุธตามที่บอกเฮาหนานและพรรคพวกพยายามต่อสู้เอาชีวิตรอดแต่สุดท้ายชาวผีก็ถูกฟันจนตายเฮาหนานต้าผีและเป่าผีก็ได้จำใจรีบวิ่งหนีมาตาผีและเป่าผีวิ่งหนีไปคนละทางส่วนเฮาหนานนั้นถูกอากวงเรียกขึ้นรถต่อมาเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอากวงมันนั้นเป็นลูกน้องของอาคุณอาคุณได้วางแผนจับตัวเฮาหนานและแฟนของซาจีมาและทั้งคู่นั้นถูกมอมยาปลุกเซ็กขณะที่พวกเขาสองคนมีอะไรกันก็ได้ถูกถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานวันรุ่งขึ้นเฮาหนานและแฟนของซาจีตื่นขึ้นมากลางถนนเฮาหนานนั้นจำอะไรไม่ได้เลยแต่แฟนของซาจีจำได้ลางๆว่าเขาสองคนนั้นมีอะไรกันเฮาหนานนั้นบอกว่าเธออย่าไปบอกเรื่องนี้กับใคร จากนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งมาที่จุดนัดพบ และก็ได้มาเจอกับต้าผีและเป่าผี เป่าผีร้องไห้เสียใจที่พี่ชายของเขาตาย ตอนนั้นเองซาจีก็ได้มาถึง แฟนของซาจีก็ได้เข้าไปด่าทอซาจีว่าเมื่อคืนมึงหายไปไหนมามึงรู้ไหมกูโดนวางยา มีอะไรกับเฮาหนานไปหลายที ซาจีและเฮาหนานจึงแตกคอกัน เฮาหนานพยายามอธิบายว่าเขาถูกมอมยา แต่ซาจีก็โกรธจนไม่ยอมรับฟัง สถานการณ์ตอนนี้ของเฮาหนานและพรรคพวก ดูเหมือนจะเลวร้ายสุดๆ1 อาทิตย์ผ่านมา ตอนนี้เฮาหนานเก็บตัวรักษาแผลที่เขาถูกฟัน โดยมีซือซือดูแลอยู่ไม่ห่าง ตอนนั้นเองพี่ปีก็ได้มาเยี่ยมเฮาหนาน ส่วนซาจีตอนนี้เขาก็ยังไม่หายโกรธเฮาหนาน และได้นัดพบกับต้าผี ซาจีตัดสินใจจะบินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไต้หวัน ตอนนั้นเองต้าผีก็ได้มอบนาฬิกาโรเล็กให้กับซาจี และบอกว่านาฬิกาเรือนนี้พี่เฮาหนานก็ฝากมา ไปเริ่มต้นใหม่ต้องมีทุน เวลาผ่านมาหลายสัปดาห์ ก็ได้มีการประชุมใหญ่ของแก๊งหงซิงนำโดยหัวหน้าทั้ง 12 เขต และคุณจวงประธานกลุ่มแก๊งหงซิง และตอนนั้นอาคุณก็ได้มาถึง อาคุณเป็นหนึ่งใน 12 หัวหน้าเขต มาถึงเขาก็เริ่มพูดจาหว่านล้อมหัวหน้าทั้ง 12 คน ว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบการเลือกประธานคนใหม่ อาคุณบอกว่าเขาทำประโยชน์ให้กับแก๊งมากมาย สามารถกำจัดศัตรูไปได้หลายคน คุณจวงเลยยอมให้มีการโหวตเลือกประธานคนใหม่ ผลจากการวางแผนและการจ่ายใต้โต๊ะของอาคุณมาก่อนหน้านี้ทำให้เขาได้รับเลือกเป็นประธานกลุ่มหงซิ่งคนใหม่ทำให้อาปีนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก จากนั้นอาคุณก็ได้โชว์วิดีโอของเฉินเท่าหนาน บอกว่าเท่าหนานนั้นทำผิดกฎของแก๊งไปแอบมีอะไรกับแฟนของสมาชิกแก๊งคนอื่นทำให้คุณจวงนั้นต้องตัดสินใจทำตามกฎลงโทษเฉินเท่าหนาน เท่าหนานถูกจี้ด้วยธูปนับร้อยดอก และถูกขับออกจากแก๊งทำให้อาปีนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ถูกขับออกจากแก๊งเฮาหนานก็ได้มาเปิดร้านเหล้าเล็กๆของเขา วันนั้นอาปีก็ได้เดินทางมาพบเฮาหนาน พยายามเกลี้ยกล่อมให้เฮาหนานกลับไปทำงานกับเขา แต่ดูเหมือนตอนนี้เฮาหนานจะยังไม่พร้อม คืนนั้นเองอาปีก็เดินทางกลับมาที่เขตของเขา และก็ได้พบกับลูกน้องสองคนของอาคุณ มันได้หยิบกระเป๋าของลูกอาปีขึ้นมาขู่ เพื่อนำตัวของอาปีไป อาปีเดินทางมาพบอาคุณ อาคุณนั้นโมโหอาปีที่ไม่ยอมเคารพเขาในฐานะประธาน แถมยังคอยขัดขวางเขาต่างๆ มันจึงจับตัวลูกและเมียของอาปีมา อาปีนั้นขอร้องอาคุณให้ปล่อยลูกและเมียของเขาไป จะเอาชีวิตเขาก็ยอม สุดท้ายอาคุณได้ใช้แป้งตาธรรมนัสยัดปากอาปีจนเขานั้นช็อกตาย ก็ได้จัดการฝังลูกและเมียของอาปีทั้งเป็น เลวจริงๆไอ้พ่อค้าแป้ง ต่อมาที่งานศพของอาปีและครอบครัว เฮาหนานและพรรคพวกก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะเคารพศพ เมื่อมาถึงงานเขาก็ถูกสมาชิกคนอื่นๆห้ามไว้ไม่ให้เข้างาน เพราะตอนนี้เขานั้นไม่ได้เป็นสมาชิกของแก๊งหงซิ่งอีกต่อไปแล้ว แต่เฮาหนานก็ได้คุกเข่าขอร้อง จนสมาชิกคนอื่นๆนั้นยอม เฮาหนานนั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่อาปีและครอบครัวของเขานั้นถูกฆ่าตาย เขานับถืออาปีเปรียบเสมือนดังพ่อของเขา ตอนนั้นเองอาคุณก็ได้เดินทางมาที่งานศพเหล่าลูกน้องของอาปีก็ได้ด่าว่าอาคุณนั้นเป็นฆาตกร แต่มันก็ไม่ยอมรับและก็ไม่มีหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดมันได้ ต่อมาอาคุณก็ได้เล่นงานเฮาหนานต่างๆนานา สั่งคนไปลอบวางเพลิงร้านของเฮาหนาน ตอนนั้นเองเฮาหนานก็พยายามขอความช่วยเหลือ จากหัวหน้าเขตอื่นๆของแก๊งหงซิง แต่ก็มีแต่จะถูกปฏิเสธ ขณะที่เฮาหนานกำลังมืดแปดด้านไม่รู้จะไปพึ่งใคร ก็ได้มีขบวนรถ3คันมาจอดที่ริมถนน และผู้ที่ลงมาจากรถนั้นก็คือซาจี ตอนนี้เขากลายเป็นมาเฟียใหญ่ฝั่งไต้หวันซาจีมาถึงก็ได้โยนนาฬิกาโรเล็กเรือนนั้นคืนให้กับเฮ้าหนานและทั้ง4คนก็ได้กลับมารวมแก๊งกันอีกครั้งวันต่อมาทั้ง4คนได้ไปเคารพหลุมศพของครอบครัวอาปีและตัดสินใจจะล้างแค้นกับไอเลวอาคุณคืนนั้นแก๊งของอาคุณเดินทางไปที่บ่อนแห่งหนึ่งเมื่อไปถึงก็จอดรถในที่ห้ามจอดตำรวจคนหนึ่งก็ได้มาบอกให้อาคุณนั้นเลื่อนรถแต่อาคุณก็ได้พูดจาดูถูกตำรวจนายนั้นแล้วก็เอาเงินฟาดหัวไปหนึ่งทีอาคุณมาที่บ่อนแห่งนี้เพื่อพบกับแม่ของเขาแม่ของอาคุณเป็นอีเจ๊ปากเสียพูดจาหน้าตบสันดานได้แม่มึงมาเลยจริงๆขณะที่อาคุณกำลังจัดงานวันเกิดให้แม่ของเขาอยู่ที่บ่อนนี้นี่เองเฮาหนานและพรรคพวกก็ได้เริ่มปฏิบัติการล้างแค้นเขานั้นได้ไประเบิดบาร์ของมันทิ้งและตอนนั้นเองขณะที่แม่ของอาคุณนั้นเดินมาเข้าห้องน้ำก็ได้พบกับเป่าผีที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงเป่าผีเลยจัดการกระทืบคนแก่ไปหนึ่งชุดตอนนั้นเองอาคุณก็ได้รับรายงานว่าบาร์ของเขานั้นถูกวางระเบิดเดินมาหน้าห้องน้ำก็พบว่าแม่ของตัวเองนั้นโดนกระทืบมองไปก็เห็นไอ้เป่าผีนั้นกำลังวิ่งหนีอาคุณและแก๊งของมันก็ได้วิ่งตามอาคุณได้วิ่งตามเป่าผีมาถึงซอกหลืบแห่งหนึ่งทันใดนั้นเองก็มีน้ำบางอย่างถูกเทมาราดบนตัวมันตอนนี้ตัวของอาคุณเต็มไปด้วยน้ำมันแต่เมื่อมันมองไปที่เบื้องหน้าก็ได้พบกับเฉินเท่าหนานและซือซือไอ้กวงลูกน้องของมันพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ก็ถูกซาจีและเป่าผีดักไว้ตอนนี้อาคุณรู้แล้วว่ามันจนมุมเท่าหนานได้ใช้น้ำโค้กมาราดที่หน้าของมันแล้วก็เอาขวดโค้กตีหัวอย่างที่มันเคยทำไว้กับเขาในตอนเด็กๆและตอนนั้นเองเป่าผีก็อยากจะแก้แค้นให้พี่ชายของเขาบ้างก็ใช้ด้ามปืนฟาดไปที่หน้าของมันแต่ตอนนั้นเองเป่าผีก็เกิดพลาดถูกจับเป็นตัวประกันตาผีรีบวิ่งไปบอกตำรวจว่าตอนนี้มีคนบ้าถือปืนจี้ตัวประกันตำรวจนายนั้นจึงรีบวิ่งมาที่เกิดเหตุขณะที่อาคุณกำลังจะยิงปืนใส่พวกของเฮ้าหนานตำรวจนายนั้นก็มาถึงแล้วก็ได้เหนี่ยวไกเข้าที่หัวของอาคุณสมองไหลเลือดไหลนองนอนตายอนาถอย่างกับหมาข้างถนนเป็นที่สะใจของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยต่อมานักข่าวก็ได้มาที่เกิดเหตุจำนวนมากตำรวจนายนั้นที่เคยโดนอาคุณดูถูกก็ได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่ผู้ฆ่าหัวหน้าแก๊งอันธพาลจากนั้นเฮ้าหนานและพรรคพวกแก๊งของเขาก็ได้มาพบกับคุณจวงและคุณจวงก็ได้มอบเขตถงหลิวหวานให้อยู่ในการดูแลของเขาคนนี้เฉินเฮ้าหนานคนนี้นี่เองก็จบกันไปแล้วนะครับกับปฐมบทของมหากาพย์มาเฟียฮ่องกงสุดคลาสสิกจากยุค 90 บอกได้เลยครับว่าความมันนี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองเพราะยังเหลือภาคต่ออีก 5 ภาคและแน่นอนผมจะทำออกมาครบอย่างแน่นอนถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดตอนอื่นๆของสปอยหนังเรื่องกูหวานจ๋ายก็อย่าลืม subscribe ไว้และเป็นกำลังใจให้กูดาวคะนองคนนี้ด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องกูหวานใหญ่มังกรฟัดโลกภาคที่ 1 นี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1996 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง 7.1 คะแนนและ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes อยู่ที่ 85% คะแนนเยอะขนาดนี้ก็รับประกันความมันครับใครที่อยากเห็นหน้าตาของเจิ้งอี้เจี้ยนตอนหนุ่มๆก็อย่าลืมไปหาหนังเต็มกันมาดูได้ส่วนใครชอบรวบรัดก็รอฟังสปอยผมละกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ GU Channel ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ใจเจียนเนะ